อ่ะ ก็สวัสดีพี่น้อง วันนี้ อ่ามาแค่ประสบการณ์เนาะ เรื่องหนูเข้ารถพี่น้อง อันนี้เป็นรถเออ รถ ALPHARD เด้อพี่น้องนี่รถ ALPHARD หนูเข้ารถเนี่ย หนูมันเข้ามาหมองเนี่ยเนี่ย ในช่องเนี่ย ไต่บ่องปัดน้ำฝนนี่เนี่ย เนี่ยมันเข้ามาเฮ็ดทางใช่นี่เนี่ย พี่น้องมันเข้ามา เข้ามาแล้วก็มานี่ เข้ามาในนี่แหละ นี่ก็เลยได้เออเนี่ยเห็ดห่อสมุนไพร ห่อนี่ก็คือห่อพริกไทยแล้วพี่น้องนี่ได้ผลนี่หลีโอ้ศึกษามาเห็นเพิ่น พี่น้องท่านเอาลงใน อัน YouTube นะไปศึกษาค้นคว้าเบิ่ง เขาท้าได้ผลนี่หลีพี่น้องนี่พริกไทย เนี่ยเฮ็ดเป็นห่อเอามาไว้ในกระโปรงรถเนี่ย นี่ผมก็จะเอาไว้ในนี่ละเนี่ยไว้ในสิ ไว้ในแบบนี้เฮ็ดเป็นห่อไว้เนี่ย มัดไว้นี่ก็แม่นนะพี่น้องนี่มัดไว้เนี่ย ตอนนี้ถอดตะแกรงเขาออกถอดแนวครอบเขาออกพี่น้องนี่ เพราะว่ารถเขาบ่ค่อยได้ใส่บ่ค่อยได้ขี่ก็เลยต้องถอดออก เออป้องกันไว้ เออเพื่อว่าให้หนูมันเข้ามารบกวน หรือถ้ารู้ปัญหาแล้วก็ อ่าเอาใส่ไว้แบบเนี้ยพี่น้องนี่ เออ เนี่ยแล้วก็พริกไทยพี่น้องนี่มา บดนี่ ถิ่มไว้น้ำรอกข้างๆรถนี่แหละพี่น้องให้เป็นห่อกระจัดกระจายไว้แบบนี้น้ำพื้นรถเนี่ย เนี่ยทิ้งไว้เนี่ยแตกไว้เพราะว่าหนูเขาบ่มักกินไอ้ ของพริกไทยนะ สิแม่นนี่ลีพี่น้องโอ้ได้ผลได้ผลเกินคาดเนี่ยได้ผลนี่ลีหนูบ่มีอะไรบ้านี่ ตอนนั้นนะพี่น้องมันมากัดเอ่อกัดไอ้ แผ่นโฟมเมียงบุกขาวๆอยู่ในนี่แหละออกมาไว้ตรงนี้ เต็มเลยพี่น้องนี่ออกมากัดเข้าไปในนี้ เข้าไปในกล่องนี่ นี่ก็เลยต้องเฮ็ดตะแกรงแบบนี้กันไว้เนี่ย เนี่ยเข้าไปในกล่องเนี่ยเข้ามาในเนี่ย เออเข้ามามากัด เข้ามานี่มันแล่นเข้ามาในนี่แล่นเข้ามาแล้วก็มากัดกล่อง มากัดกล่องตัวนี้เนี่ย โอ้จองห้องพี่น้องหนูนะนะก็เลยต้องหาวิธีเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ก็กันได้เดี๋ยวจะประกอบพวกนี้เขาพี่น้องตะแกรงเขาเขา อ่ะ ประกอบบ่ยากแกะออกก็บ่ยากหรอกพี่น้องเออเพราะว่าเขาเป็นแค่กิ๊บล็อกซื่อๆเฮ็ดง่ายๆอ่ะไป อ่ะ ขั้นอันแรกก็ต้องเอา ปัดน้ำฝนออกก่อนนะพี่น้องนี่ เอาออกแล้วก็เอา อ่าต้องเอาปัดน้ำฝนนี่ออกก่อน นี่ก็เอาออกบ่ยากหรอกพี่น้องมันก็คันน็อตเบอร์สิบสี่ดึงออกเลย ง่ายอยู่ อ่าสำหรับอันนี้นะ หนูมันเข้ามาอยู่นี่พอรถบ่ค่อยได้ใส่ได้ขี่นะก็เลยต้องถอดออกแต่ว่าถอดออกแล้วบ่ใส่ก็ได้นะพี่น้องนี่ ของเก่งๆอยู่นี่เนี่ย เออบ่ใส่ก็ได้นี่ถ้าสมมติว่าเฮา เอาถอดไปแล้วเฮาก็ไว้แบบนี้ล่ะเวลาเฮาได้ขี่ไป ใส่ไปสุกเสริญก็ใส่งานได้ปกติพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ยบ่ใส่ก็ได้ เนี่ยก็ใส่งานธรรมดาใส่งานธรรมดามันผิดแต่ว่ามันบ่ ดูบ่เรียบร้อยซื่อ ฮะ ก็ประมาณนี้ต่อไปก็จะเอาใส่พี่น้องมาเนี่ยไปจัดไป เดี๋ยวก็จะถอดนี่ออกก่อน เดี๋ยวถ่ามือกล่องก่อน เอาปัดน้ำฝนออกซะก่อนพี่น้องหมุนออกเลยออกบ่ยากดอกออกบ่ยากใส่บ่ยากดอก แกบ่สิบสี่ เวลาจะออกเอาฝากระโปรงลงก่อน ฝากระโปรงลงก่อน วงมองยับเขามาน้ำหนึ่งเนี่ยยางออกยางเขาตัวเนาะ เออเฮ็ดเป็นแบบ คือมืออาชีพไง
มันสิคาดเคลื่อนเนาะคันข่อยย่าง
มันก็คาดเคลื่อนหรอก มันจะเอา ตัวนี้เขาก้อนพี่น้องเอาเขาก็ยากมันมีเดือยมันอยู่ มีเดือยมีล็อกของมันอยู่ใส่ง่ายอยู่ มีเดือยมี ของเขาใส่ไว้เดือยเขาใส่ไว้ ดันเขากับตัวนี้ ยังเขามา มีเดือย มันจะมีเดือยของเขาอยู่พี่น้องเดือย เขาเขามันตรง เขามันตรงพ่อพ่อ หลังจากที่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดือยมันก็จะมีคลิปล็อกพี่น้อง คลิปล็อกของเขา กิ๊บล็อกของเขามันจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่ามันเสีย ถ้าสมมติว่ามันเสียมันแตก เออ มันเสียมันแตกไม่ต้องขึ้นยากพี่น้อง ไม่ต้องขึ้นยากพี่มีเป็นถุงเป็นโหลพี่ นี่สั่งมาเลย ใส่กับรถได้ทุกยี่ห้อทุกแบบทุกรุ่นพี่น้องนี่รถ นี่ เอานี่มาเราก็จะมาใส่ก่อน กดลงไปเนี่ยล็อกแล้วเรียบร้อยแค่นี้พี่น้องมีมีตัวล็อกอยู่แค่สองตัวตรงนี้ มีตัวล็อกอยู่แค่สองตัวเท่านั้น เนี่ยล็อกเรียบร้อยพี่น้องเนี่ยแค่นี้ บอก มานี่ตัวฟ้า น้อยๆมันนี่ข้างนี่เขาใส่ด้านข้าง ใส่ด้านข้าง ข้างไหนล่ะมันจะมีเหลี่ยมมีลายของเขาอยู่ น่าจะด้านนี้ ไกลๆก็ได้ลองไกลหรอก ไป นี่ก็ ตัวนี้พี่น้องมันตัวนี้ต่อไป ตัวนี้เขาจะเข้าเรื่อย มีล็อกของเขา ใส่ล็อกยังไง ล็อกเขา กับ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  ปลดออกบ่ยากนะพี่น้องนี่ปลดแค่นี้ก็เป็นเรื่อยตัวนี้ปลดตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสี่ห้าหกตัวปลดออก สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ ซื้อไปจอดไว้บ้านนะบ่ค่อยได้ใส่ได้ขี่ก็ เออ ป้องกันไว้เพราะว่าหนูสิเข้าไปในช่องนี้ นี่เพิ่นสิเข้าไปเนี่ย เนี่ยเพิ่นสิเข้าไปป้องนี่เนี่ย เนี่ยเพิ่นสิเข้าไปป้องนี่เพิ่นสิแล่นขึ้นมาป้องนี่เพิ่นสิแล่นเข้าไปป้องนี่เข้าไปทางใน เข้าไปอยู่ในเนี่ย โกนที่หายเบิ้งพี่น้องนี่แหละตรงเมื่อกี้นี่แหละนี่ เพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดหั่งเสวยสุขอยู่นั่นแต่เขาบ่ค่อยได้ชี้ได้ใส่ นะ มานี่ก็เอาตัวนี้ใส่พี่น้องด้านหน้าตัวนี้โกนสักบากนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่นี่ยังบ่ทันมีหยังนี่ นี่ ผลสักวากอยู่เขาก็จะบันเขาก็จะเอานี่ใส่ ปั๊บนี่เข้าไปแต่ตัวนี้สิตัวล็อกมันสิหลายจังหน่อย ตัวเดือยตัวเดือยล็อกมันสิหลายจังหน่อยนี่ มันได้เห็นอย่างนี้มันไม่อย่างพี่น้องจับยกขึ้นว่างขึ้นเนี่ย ง่ายๆนะ เฮ็ดมานะ โอ้ยเอาไปจัดไป เนี่ยผมมา มางเฮี้ยนถอนตะปูยังเฮ็ดยากกว่านี้อีกอยู่เนี่ย เนี่ย ผมเฮ็ดมาเอาเงินเอาคำคนโอ้หลดล้านนะ ถอนตะปูถอนตะปูออกจากไม้ยังเฮ็ดง่ายเฮ็ดยังเฮ็ดยากกว่านี้อยู่พี่น้องนี่ ฮะ วันเขาก็จะมาเอากิ๊บล็อกเขาใส่ กิ๊บล็อกเขาจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหรือเก้าตัว กิ๊บล็อกออกมาเนี่ยเวลาใส่ก็ดึงดึงเขาขึ้นมาแบบนี้นะพี่น้องนี่ดึงเขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ซุบลงไป ใส่เข้าไปกดตับอืมไปพี่น้องต้องดึงเขาขึ้นมาก่อนเด้ ขันบ่ดึงเขาขึ้นมาเขาอ้าอยู่นะเขาบ่เข้าเด้ บ่คือจังแนวจังนึงเด้พี่น้องขันอ้าค่อยเข้าแต่อันนี้ขันมันอันนี้อ้าอยู่เนี่ยบ่เข้า ครับอืม ใส่เข้าไปครับพี่น้อง ครับ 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 ถ้าสมมุติว่าเขาอยู่แบบนี้เนี่ยมันเขาอยู่อยู่แบบนี้มันนี่เขาบ่ได้พี่น้อง มันนี่เขาบ่ได้เขาจะต้องดันเขาออกซะก่อนเขาต้องดึงเขาขึ้นมาอยู่ลักษณะนี้ จับลักษณะนี้ใส่เข้าไป ตับ ตับ ตับนะเรียบร้อยพี่น้อง ปั๊บ ล็อกอ่าล็อกล็อกใส่เข้าไปแล้วเราก็ล็อกตับ ตับ ตับอืมล็อกเรียบร้อย เนาะพี่น้องนี่ทำไปแค่นี้แหละจบนี่เนี่ย ใส่เข้าไปเมื่อกี้ปูนสักวากยุ่นบ่บาดนี้เรียบร้อยดูดีแล้วบัดนี้ เดี๋ยววันนี้เขาก็มาใส่ปัดน้ำฝนมันแต่ว่าต้องใส่ปัดน้ำฝนต้องเอานี้ลงก่อน อึ๊บฝากผงลงก่อน เดี๋ยวใส่ก่อน เมื่อกี้เขาเอาอัน อัน น้อยออกก่อนแล้วก็เอาน้อยใส่ก่อน ยกเวลาวิธีใส่ก็ยกนี่ขึ้นยกทีก่อนพี่น้อง เขาก็วางลงเบิ่ง เออให้เขาอยู่พอดีของเขาเขาจะมี ขาพอดีของเขาอยู่นี่ อยู่ลักษณะ บางสันเดี๋ยวมันขึ้นบ่สุด นะ วันนี้เราใส่ลงก่อน น็อตมา ใส่บางอย่างดอกพี่น้องมันใส่บ่ถือของเฮ็ดไม่ก็ได้ อืมเพราะเขาจะเป็นเทเปอร์ ปั๊บ สองอัน เอาตัวนี้ใส่ เอาเอาตัวนี้ใส่บัดนี้ วางลงปึ๊บอ่า มันบ่ได้เขาก็หมุนมาลงหมุนเขาลงมา ปึ๊บเนี่ยลักษณะของเขาอยู่แบบนี้พี่น้อง อืม โอเค แล้วก็เบอร์สิบสี่ขัน ขันพอมันตึงมือกับพ่อแล้วพี่น้องมันไปขันจนแน่นติ๊กไปเลยเอาออกยาก ไปเช็คดู อ่า โอเค ตัวนี้เขาจะมีกิ๊บล็อกอยู่ มีฝาปิดของเขานี่ฝาปิดเขาจะเป็นแบบนี้ มันก็ปิดเข้าไป ปั๊บ ปิดเข้าไป ปั๊บน่ะเรียบร้อยพี่น้องนะสวยงาม